สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองพระผงดวงเศรษฐีพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกหลวงปู่คีบธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมพัฒนาวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมหลวงปู่คีบธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำโขงพระมหาเถระผู้เฒ่าวัยหนึ่งร้อยแปดปีเป็นศิษย์ผู้สืบทอดตำราสายสมเด็จลุนอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งนครจำปาสักสปป.ลาวและเป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงปู่สอขันติโกจังหวัดนครพนมที่มีอายุมากถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปีเก้าสิบสี่พรรษาพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกสองวาระวาระที่หนึ่งปลุกเสกวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่คีบธีรปัญโญณวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมวาระที่สองปลุกเสกวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่เถิงปัญญาวโรณวัดบ้านอาลัยและเจ้าอาวาสวัดบ้านจานศิษย์สายตรงหลวงปู่หมุนจังหวัดศรีสะเกษร่วมบุญเช่าบูชาจัดสร้างน้อยแค่แปดสิบเก้าลังหรือ แปดพันเก้าร้อย องค์พิมพ์ใหญ่ขนาดสูงสามเซนบูชาหนึ่งลุ้นลุ้นละสามร้อยบาทถ้าเอาสี่ลุ้นคิด หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้วสั่งวันนี้สามารถจะส่งได้ทันทีเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันเป็นรายการลุ้นโชคการันตีในรังมีให้ลุ้นมากถึงหกสิบห้ารายการมีตะกรุดทองคำอยู่เก้าองค์ตะกรุดเงินสามองค์มีลุ้นหน้ากากนวะหน้ากาก สามเค หน้ากาก สองเค หน้ากากทองทิพย์ลุ้นเนื้อพื้นลายรุ้งหลากหลายสีมีลุ้นเนื้อดำกากยายักษ์เนื้อแดงอัคนีเนื้อเหลืองว่านขมิ้นทองเนื้อเทาผงธูปเนื้อน้ำตาลเหล็กน้ำพีเนื้อขาวเนื้อมหาชนวนเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อตะกั่วเนื้อเหล็กเปียกพระธาตุพนมเนื้อดินเผาอุดผงและลุ้นอีกมากมายเซอร์ไพรส์งานหล่อการันตีอยู่ห้าองค์ในรังก็จะมีเนื้อเหล็กเปียกเนื้อนวะแก่ทองเนื้อชนวนเปียกทองเนื้อทองโบราณเนื้อตะกั่วหลังเรียบมวลสารที่ใช้สร้างพระรุ่นนี้นะครับ หนึ่ง เกศาหลวงปู่คีบ สอง ผ้าจีวรหลวงปู่คีบ สาม พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนรุ่นแรกชานหมากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พระสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี หก ผงกรุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เจ็ด ผงสถูปอิฐพระธาตุพนมองค์เดิมจังหวัดนครพนม แปด พระผงปิดตามหาลาภหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยา เก้า พระสมเด็จหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ สิบ พระสมเด็จหลวงปู่หนุนสุวิชโย สิบเอ็ด พระผงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สิบสอง พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่ทองปภากโร สิบสาม พระผงหลวงปู่มั่นจังหวัดสกลนคร สิบสี่ พระผงเนื้อน้ำมันหลวงพ่อกวย สิบห้า พระผงรุ่นแรกหลวงปู่สอขันติโก สิบหก พระผงยอดขุนพลหลวงปู่สอขันติโก สิบเจ็ด พระผงสมเด็จปกโพหลวงปู่สอขันติโก สิบแปด พระผงเสมาฮกลกซิ่วหลวงปู่สอขันติโก สิบเก้า พระผงนางเมฆหลวงปู่สอขันติโก ยี่สิบ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกหลวงปู่สอขันติโก ยี่สิบเอ็ด พระผงดวงเศรษฐีเต็มองค์หลวงปู่สอขันติโก ยี่สิบสอง พระผงอายุยืนหลวงปู่สอขันติโก ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า หรือถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ